นวัตกรรมรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสาน บูรณาการสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย จัดทำโดย นางศิวิมล นักสอน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสันมหาพนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และจากรายงานของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พบการแพร่ระบาดไปทั่ว รวมถึงสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาไม่สามารถจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้ ตลอดจนผู้ปกครองมีความกังวลต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้มีการปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ.ในเรื่องการเรียนการสอน 5 รูปแบบ ซึ่งสถานศึกษาสามารถเลือกใช้ได้ตามบริบทความพร้อมของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กและบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ นวัตกรรม 3S2E โมเดล รูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสาน บูรณาการสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสานระหว่าง On Hand On Demand และกิจกรรมบูรณาการกับชีวิตประจำวันของเด็กปฐมวัย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสาน บูรณาการสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามบริบทและความพร้อมของครอบครัว 3. เพื่อลดความกังวลของผู้ปกครองในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาสภาพทางการเรียนของเด็กจากการสอบถามผู้ปกครอง การสังเกตพฤติกรรมการเรียนของเด็กแต่ละคน การให้ผู้ปกครองตอบแบบสอบถามออนไลน์จาก Google Form ขั้นตอนที่ 2 การสังเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลทฤษฎีแนวคิดต่างๆ เช่น หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษา กรอบการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา การเรียนรู้แบบผสมผสาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ขั้นตอนที่ 3 สื่อการสอน สร้างสื่อการสอนตามแนวทางสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย โดยออกแบบการเรียนรู้แบบผสมผสาน 3 รูปแบบ แบบที่ 1 การเรียนแบบ on hand ใช้ใบงาน ใบกิจกรรม และสื่อการเรียนรู้ แบบที่ 2 การเรียนผ่านแอปพลิเคชัน On Demand ผู้สอนได้เลือกใช้ Microsoft PowerPoint บันทึกวิดีโอด้วยโปรแกรม Loom ทำการอัปโหลดวิดีโอไว้ที่ช่อง YouTube การเรียนรู้ครูบีบี แล้วจึงทำการคัดลอกลิงก์มาไว้ที่โน้ตของกรุ๊ปไลน์ในห้องเรียน เพื่อใช้เป็นช่องทางติดต่อสื่อสารระหว่างครูกับผู้ปกครองและเด็ก การเรียนแบบที่ 3 กิจกรรมบูรณาการกับชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงที่สอดแทรกในวิถีชีวิตประจำวัน เน้นให้เด็กเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัส โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับครูในการวางแผนการจัดกิจกรรม ครูมีการสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านทางกลุ่มไลน์ ขั้นตอนที่ 4 กระบวนการเรียนรู้ ดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมดังกิจกรรมต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา โดยใช้กิจกรรมบ้านหายไปไหน ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูล โดยใช้กิจกรรมบ้านเป็นแบบใด และสำรวจสิ่งของมาสร้างบ้าน ขั้นตอนที่ 3 ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา โดยใช้กิจกรรมบ้านจากรูปเลขาคณิต และบ้านลอยหรือจม ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา โดยใช้กิจกรรมบ้านไม้บล็อก ขั้นตอนที่ 5 ทดสอบประเมินผลและดำเนินการแก้ปัญหากับกิจกรรมแก้ไขแบบบ้าน ขั้นตอนที่ 6 นำเสนอผลงาน เด็กๆนำเสนอผลงานบ้านของหนู โดยผู้ปกครองบันทึกวิดีโอและถ่ายรูปส่งให้คุณครูทางกรุ๊ปไลน์ และขั้นตอนการประเมินผล ครูและผู้ปกครองร่วมกันประเมินพัฒนาการของเด็ก โดยการจดบันทึกพฤติกรรม ประเมินผลงานของเด็ก การบันทึกวิดีโอ และการสนทนาสอบถามเพื่อประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ประโยชน์ของนวัตกรรมสำหรับครู สามารถจัดประสบการณ์การสอนแบบผสมผสาน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับเด็ก เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาตามบริบทและความพร้อมของครอบครัว ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา เป็นองค์รวมอย่างสมดุลและมีความสุข สำหรับผู้ปกครอง ผู้ปกครองเข้าใจบทบาทของตนเอง ลดความกังวลในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ผ่านกิจกรรมการเล่น และบูรณาการกับการใช้ชีวิตประจำวัน โดยมีการติดต่อสื่อสารกับครูผู้สอน ข้อเสนอแนะ ควรจัดทำคู่มือของรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสาน บูรณาการสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการนำไปใช้ และการพัฒนาต่อยอด จุดเด่น รูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสาน บูรณาการสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย เป็นรูปแบบที่บูรณาการกิจกรรมประจำวันของเด็ก ทั้งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง เกมการศึกษา และทักษะพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญต่อพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย นวัตกรรม 3S2E โมเดล เป็นรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบผสมผสาน บูรณาการสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สวัสดีค่ะ